นี่นะคะจะมารีวิวแมวกันนะคะ
เขาเป็นเสียงที่ตอนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเนาะ
แมวเราอยู่ในถุงนี้นะคะทุกคน
เอออีก หลายๆคนนะเนาะเออแต่ว่าคนเนี้ยคือถ้าเป็นพี่เลือก
<laughs> ทุกคนเห็นดวงตามันไหม
ถ้าเป็นร้องหลัก ร้องนำอะ lead vocal มั้งถ้าเป็นตำแหน่งถ้าจำไม่ผิดนะพี่ก็จะให้พี่โป๋หยวนนะคือหมายถึงว่าเออในการ
นี่นะคะ
perform อะเสียงเขาเป็นเสียงที่มั่นคงที่สุดอะ
เนี่ยประมาณ
คือมันไม่ค่อยสั่นแล้วมันก็มีความหนาความแข็งมันมีความมั่นคง
ถ่ายไว้ให้ป้าสวยดู
นี่นะคะ
ในทุกโน้ตอะไรอย่างเงี้ยเออดูเขาดูมีประสบการณ์การร้องค่อนข้างเยอะอะไร
นี่
ป้าสวยช่วยค่ารักษาพยาบาลมันมาเลย
เงี้ยเพราะฉะนั้นพี่ว่าเออคนนี้เป็นคนที่เสียงแข็งแรงที่สุดในวงแล้วนี่คือจุดแข็งของเขาอะเออแล้วก็
จริงๆ
Butterfly เมื่อกี้เป็นหนึ่งในเวอร์ชันที่พี่ฟังแล้วแบบสะเทือนใจที่สุดอะ
<laughs> นี่นะคะชีวิตประจำวันนะคะ
คือรู้สึกว่ามันแบบมันอยู่ใน
ส่งแมวบ้านเรานะคะ
ความที่ลึกซึ้งมากแล้วก็งดงามมากเลยอะฟังแล้วแบบนึกถึงวัยเด็กอะเออเออแล้วก็จะร้องไห้อะไรเงี้ยเออตอนดูครั้งแรกก็คือน้ำตาไหล
เอาปิดหน้าปิดตานะคะ เอา
แข็งแรงมากแข็งแรงมากจริงๆแต่ว่า
<laughs>
คือเนี่ยรู้สึกว่า
มันเข้าไปอ๋อมันกัดอยู่
เนื้อเสียงเขา ญี่ปุ่นมากเลยนะตอนที่เขาร้องเพลง
กัดมันกัด
Butterfly มันมีความละมุนมีความหวานมีความแบบเออคือฟังฟังแล้วรู้ว่า
ดูความซนของแมว
คนญี่ปุ่นจริงๆ
แมวมันซนนะคะไม่ใช่ทรมานนะ
แปลกมาก
<laughs> แมวมันซนนะคะ เราไม่ได้จับขังไว้
มีดนตรีอะไรเงี้ยมันจะเห็นข้อบกพร่องได้ง่ายอะมัน perfect มากอะมันแบบมันดีมากเลยแล้วแบบ
อาจารย์ต่อแบบเรื่องเลย
อ้าว โดนแกง
ใช่ใช่เขาเป็นคนจีน
เพราะตอนที่
จับมือไว้เราไปด้วยกัน
มันมีคนที่คนญี่ปุ่นเขาพูดอะเขาพูดประมาณว่าเออ เออไม่คิดว่าแบบจะร้องญี่ปุ่นได้ขนาดนี้เอออะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบญี่ปุ่นเป๊ะมาก
ร้องดีเหมือนคนญี่ปุ่นเลย
ก็เหมือนรู้สึกว่าชื่อเนี้ยเป็นชื่อที่เหมือนแบบว่าจริงๆอ่ะกับกาโน่อ่ะก็จะพูดแบบพูดเยอะมากแบบโปหยวนโปหยวน
อุ้ย
ไม่จับ
เราก็แบบ
แมวไปไหนมาเลย
ภาพไม่จับ
คนไหนวะคือเอาตรงคือเราก็จำไม่ได้หรอกเพราะว่าเราจำแต่มิกะได้อยู่คนเดียวเข้าใจปะ
มองกล้องหน่อยค่ะ
เออแต่ว่าเหมือนพอมาดูอันนี้ปุ๊บแบบเออเหมือนเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนเราก็จำหน้าเขาได้นะแบบก็เริ่มจำหน้าเขาได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เออเรารู้สึกว่าเขาดูเป็นคนญี่ปุ่นเข้าใจปะแต่รู้ว่าเป็นคนจีนแต่เขาร้องญี่ปุ่น
แต่ว่าเปิดแล้ววะ เปิดร้อนมากเลย
อ่ะ total look เขาดูเหมือนเป็นญี่ปุ่นอ่ะ
ลุคต่างๆเนาะ
สวัสดีครับ
เข้าใจปะไม่รู้ทำไม
สวัสดีครับ
เขาดูแบบเป็นญี่ปุ่น
สวัสดีครับ
ที่สำคัญคือชอบทรงผมนี้ของเขาเขา
เหนื่อยอ่ะ
เขาหล่อมาก
สวัสดีครับ
อุ้ย
หล่อมาก
ไอจางเจหยวนนี้ใช่ก็คือ
อุ้ย น่ารัก
เอาเหมือนเหนื่อยเลย
เหนื่อยจริง
หวานหวาน
มือกูว่าสามคนนี้ ดีหมดเลย
แต่ว่าสามคนเนี้ยมีความแบบเป็นแบบ trio ได้
สามคนนี้เคยออกรายการเดียวกันมาก่อนหน้านี้ The Only One ที่เจนนี่ได้
เออ
The Only One
ค่ะแมวมารยาทงามนะคะ
เอาปิดก่อนก็ได้แล้วก็ถ่ายใหม่มันยาวไป